ตอนนี้แพทองธารไปต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าทักษิณหักด้ามพร้าด้วยเข่าบังคับให้ภูมิใจไทยนั้นสละกระทรวงมหาดไทยเพราะจะได้เตรียมยุบสภาเลือกตั้งภูมิใจไทยไม่ยอมเพราะว่าภูมิใจไทยก็ต้องยึดกระทรวงมหาดไทยเพื่อเป็นฐานเสียงของตัวเองในการเลือกตั้งครั้งหน้าเมื่อภูมิใจไทยไม่ได้กระทรวงมหาดไทยดังกล่าวภูมิใจไทยก็เลยทำเท่ยื่นแถลงการลาออกจากพรรคพูดจาสวยหรูเลยรัฐบาลทรราชแต่จริงๆแล้วข้อเท็จจริงก็คือว่าตัวเองไม่ได้ตำแหน่งที่ตัวเองต้องการตัวเองถือโอกาสเกาะกระแสเพราะเห็นว่าอายุของรัฐบาลชุดนี้คงจะอยู่ได้ไม่นานสร้างคะแนนเสียงที่ตัวเองตกต่ำมากในเรื่องหัวสวในเรื่องเขากระโดงเหมือนกับที่จู่ๆนายอนุทินชาญวีรกุลร้อยวันพันปีตั้งแต่มีเรื่องช่องบกไม่เคยออกมาแสดงอาการแต่วันนั้นพอเห็นทหารภาคสองเอาจริงและเขมรถอยไปก็ลงพื้นที่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อไปเยือนพื้นที่แล้วพูดอย่างเท่ผมจะไม่ยอมเสียดินแดนไทยไปเลยแม้แต่ตารางนิ้วเดียวคำถามคือก่อนหน้านี้มึงไม่เคยสนใจเลยไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นแล้วการเมืองจากนี้ไปท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาเด็ดขาดตอนนี้อุ๊งอิ๊งกลายเป็นจำเลยของคนในประเทศไทยไปแล้ว